สวัสดีครับน้องแชท
สนามที่เล็กที่สุดเฮ้ยตัวดีเจียนมันอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ใช่เลยเป็นหมีอ่ะ เป็นหมีอ่ะไอ
อันนี้โปรเหรอ
ของกระต่ายอ่ะ
เป็นหมีเหรอ
กระต่ายกระต่ายกระต่ายเป็นตัวกระต่ายมันคือตัวกระต่ายมีรูนปะ
กระต่ายอ่ะ เออ ตะกิน
มี
โอ้โหแล้วด่านนี้ ยังไงก็โดนตีกูฉีกไปทางขวาก่อนแล้วกัน
มันเดินไปบ้าน
ดูให้ดูบ้านใหญ่ให้
เฮ้ยมีรูน
มันเดินไปบ้านสีฟ้ามันเดินไปบ้านสีฟ้านะ
เฮ้ยมันเอากูมันเอากู
ไอเจมึงอยู่แถวไหน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจ้ยเอ้ยโดนกระซวกว่ะ
ขวาบนขวาบนแกอยู่
มาหาพี่มาหาพี่มาหาพี่โซโหนะ
มันพุ่งมันพุ่ง
แล้วมันจะมาหากูต่อแต่มันไม่ถึงกูหรอก
ก็มาดิ ก็มาดิ
สเต็ปสู้ไม่ทันว่ะ
เออแต่ตู้ไม่ทันเหมือนกัน
มันไม่ถึงกูหรอก
ทำ quest heal ก่อนนะ
สวยสวยรูนหายรูนหายสวย
สวยครับสวยมากๆนะ
สวยเลย
ไอเบนซ์มันอยู่บ้านใหญ่
เล่นไป 3 perk พอ
ไปปั่นบ้านฟ้านะอลิสเดี๋ยวพี่เปิดให้พี่เปิดได้พี่เอา perk เปิดกล่องมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อลิส
ได้พี่ เปิดเลย
เอามาป่ะ
เฮ้ย
อลิสเอามาป่ะ
ไม่ใช่พวกมึง
ไม่
พวกมึงโป
พี่เปิดเลยของผม
อ๋อ
มันโป
โปอะไรวะ
ใช่เหรอ
มันวิ่งไวจังอ่ะ
8ขั้นเลยวะ
เอ้า
เราต้องชนะโปรเดี๋ยววัดปาร์ตี้นรกกันเราต้องสู้ จัดหน่อยจัดหน่อยรีบปั่นเราต้องสู้เราต้องสู้พวกเราทุกคนต้องสู้โปร
What the fuck?
ทำให้น้องๆมันเยี่ยงอย่าง
โอ้ถ้าโปรไอเบนล้มไปแล้ว
โยนละหนึ่ง
แพ้แล้วอาลิสปั่นแตกอาลิสปั่นแตกแพ้กูบอกเลยว่าแพ้แล้ว
พี่ พลาดนิดนึงพี่เมอ
มึงดูมันวิ่งดิ
ใช่เหรอมันหายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้จุกมึงดูมันวิ่งดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเปิดกล่องล่างก่อน
พี่ไปเปิด
ไอเบน
ตรงนั้นพี่เกิดได้กล่อง
ผมเอาถอนโทเทมธรรมดา
หันหลังทำไมเนี่ยไอ้กูเจอรูนกูถอนก่อน
มีกล่องพยาบาลแบบที่ยังไม่ใช้นะพี่
ไม่มี
โธ่ไม่เห็นกู
ว่าไม่ได้หรอวะปาร์ตี้มึงได้เปล่า
ไหนว่าเดินเร็ว
โอ้ยไม่หลอก
แต่ว่า
มึงสู้เนี่ย
ไอ้นี่
มันเนียนอ่ะมันแบบมันเนียนอ่ะ
มันไม่เร็วมากใช่ไหม
มันเนียนมันเนียนไอ้สัตว์มันเนียน
มันไม่เร็วจนเกินไปแต่คือเบนดูออกว่าเนี่ย
เออมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบว่าเห็นแล้วแบบว่าเฮ้ยมันว้าวอ่ะแต่แบบมันเห็นแล้วมันก็คือแบบมันเอาอยู่อ่ะกูแกะรูปแป๊บ
เหมือนว้าวเหมือนว้าว ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยก๊อฟน้อง
โอ้เชิงไม่มีว่ายเนี่ยโป
มึงเชื่อกูยังมึงเชื่อกูยังกูบอกแล้วพวกมึงลองได้ใครไม่เชื่อ
เชิงไม่มีเชิงไม่มี เฉย
ไหนเดี๋ยวพี่ลองเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอลองน้องหน่อย
ไปลองใครไม่เชื่อไปลอง
โบเนียเหรอ
เฮ้ยพี่
อ๋อตั้งความเร็วให้มัน speed แบบมากมากกว่า
ไอ
เออ
เดิมนิดนึง
โทเทมอ่ะ
เดี๋ยวพี่จัดให้พี่
ไอโทเทมอยู่
มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพี่เอกเลาะพี่เอกลากไปดิเดี๋ยวกูช่วยให้
จัดให้ ได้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 เลย ได้เลยน้องน้อง
เสร็จไปเครื่องเดียวนะ
นั่นมันแอบเปิดนะมันแอบเปิด
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเร็วจริงเร็วจริง
มาดู
อุ้ยไม้แตก
ไอเบน
ไม้แตกไม้แตกไม้แตกอุ้ยเร็วจริงเร็วจริงโอ้โหไอ้เหี้ยเร็วอะไรปานนั้นไปแล้วเจอ
ถอนโทเทมถอนโทเทม
มา
กันเจอ
ปั่น
ปั่นกัน
กัน
ไปนะปั่นไปปั่นไป
โอ้ยเหี้ยเร็วจังวะเฮ้ยเร็วจริงว่ะ
เจอกันเร็วหรอเร็วนะหรอเร็วนะหรอเฮ้ยเร็วจริงเร็วจริง
มันเอาไม้แตกมาเดินมันเดินยัดไงเพราะมันเดินไว
เฮ้ย เออมันขับรถป๊อปใส่กูเลยรีบรีบรีบเลยเว้ยรีบปั่นนะเว้ยรีบปั่นนะเว้ยมันขับรถป๊อปใส่กู
เร็ว ปั่นอยู่พี่
เออ
ไอสัตว์เร็วจริงว่ะ
เฮ้ยเร็วจริงเร็วจริงเร็วจริง
หมดแบบยังหมดแบบยังอ่ะ
เฮ้ยยัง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 
คิดไปเองหรือเปล่าพวกมึงอ่ะ
ยังยังยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีทันได้ไงน้องโอ้โหโดนแบบนี้น้องตีผีทัน
มึงทำให้เพื่อนกลัวนะไอ้เบนซ์
อะไรครับเนี่ย โอ้โหเฮ้ยจริงของจริงของจริงเฮ้ยเราต้องชนะมันเด็ดเราต้องรอดสี่นะเว้ยมึงเชื่อกูเราต้องรอดสี่
กูอะไรเอามึงก็ไปจุกดิกูไปจุกแล้วเนี่ยกูบอกเลย
โอ้พี่
มึงไม่คิดมันจะเปิด option เสริมบ้างเหรอ
เออไม่ตีเสริมเราต้องสู้มันดิวะไปขึ้นนั้นไปขึ้นนั้นไปขึ้นนั้น
ใช่
ก็มาดิจาน
ผมรอดึง ผมรอดึงพี่เองก่อน
เฮ้ยหนึ่งแผ่นนะเว้ย
ก็มาดิจาน
รอกลัว
หนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นเองนะหนึ่งแผ่นเองนะไม้แตกนะเว้ยหนึ่งแผ่นเอง
โอ้ยเหี้ยมันมา
พังไปหนึ่งแผ่น
เฮ้ยอย่างนั้นมันก็ไม่มันไม่เปิดมันไม่เปิดมองมันไม่เปิดมอง
เหี้ยมาไวเกิน ไอ้เหี้ย
มันเปิดแค่วิ่งเร็ว
ไอ้สัส
มัน ไม่เห็นผมอ่ะ
ด้วย ไอ้เหี้ย
มันยังไม่เปิด option มอง
<laughs> เราต้องรีบปั่นเจเราไม่ต้องฮิวแล้ว
กูไม่มีอีโก้กูไม่มีอีโก้
โอเคพี่ เครื่อง
ไอ้
มึงอย่า
นู้นเลยก็ได้
ก๊อฟใช้บ้านฟ้าไปแล้ว
มาเนียนเปิดนะไอ้
นะ
นี่เครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้
สัตว์
มันพูดแบบนี้คือมันใช้ไม้บ้านฟ้าไปแล้ว
เรื่องพี่
หมายบ้านฟ้าไปแล้วไม่มีโก้
โอ้ ยเหี้ย
ล้มเลย
ไอ้ก๊อฟใช่ไหมไม่กี่แผ่น
ติด speed ปะ
หมอลำวาลี
กูไม่ได้ใช้ตั้งแผ่นเลย
โอเค
ใช้ไม่ทันเหรอ
แล้วกลับถ้ากลับมันมีแค่แผ่นเดียวมันมีแค่แผ่นเดียวที่มันกระทืบมันต้องโดนอีกสองครั้งหมายถึงแตก
เข้าจุด
คือมันน่าจะปรับมันน่าจะปรับให้ตัวเองวิ่งประมาณ แบบบัตรละ2บัตรละ3อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาแล้วอลิสเราช่วยก๊อฟหน่อย
พี่
พี่ลากไปข้างๆ
กูช่วยเองกูช่วยกูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้
เอาพี่ มันเอาพี่เดี๋ยวผมปั่นให้
เฮ้ยมันเอากูมันเอากูมันเอากูแบบไม่มีอีโก้นะเว้ยตอนเนี้ย
เที่ยวเลยเที่ยวเลย
ทำไมมันไม่กดคลิกขวาตีไอ้สัตว์ มันเอาจริงแล้วเหรอ
เราจริงมันเอาจริงแบบไม่มีอีโก้
ข้างหลังมีไหมมีเขาเล่นข้างหลังอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบไม่มีอีโก้เว้ยแบบไม่มีอี
มันไม่
ผมว่าวนได้รอบเดียว
โก้เว้ยเจอกูเจอกูเจอกูสองรอบหน่อยสองรอบเจอกูหน่อยสองเอ้ยไม้แตกแล้วใครบอกว่าอันเดียววะใครเล่นบอกว่าอันเดียวไอ้เหี้ยของอย่างมั่วเลยมึงบอกว่ามึงไม่ได้เล่น
ไอ้ก๊อฟมัน
อะไร
ไม้
ใช้ไม้บ้านฟ้าไปแล้วไง
มันไปกระทืบตรงไหนหรือเปล่า
โอ้ยเหี้ยก๊อฟมึงแม่งไม่งั้นกู save ไปแล้วโอ้โหมึงไม่โกหกกูไม่งั้นกูเล่นกับมัน
ไอ้เบนกูยังไม่ได้ใช้กูดึง
โอ้โห
พี่มาหาผมมันอ่ะ
ไม่
เข้ามาดิสัตว์
ไม้แตกไปแล้วนะไม้แตกไปแล้วนะ ไอ้ก๊อฟแม่งโกหกกูไม่งั้นกูเล่นกับมันได้
เข้ามาดิ อุ้ยเหี้ยเดินไป
พี่รอหนึ่ง
ห้องตายสัตว์
กูช่วยให้เดี๋ยวกู วิ่งไปช่วยให้กูวิ่งไปช่วยให้
<laughs>
วิ่งไปช่วยให้
เห็นละ
เฮ้ยเราต้องชนะเราต้องชนะมันไอ้ก๊อฟโอ้โห
ไอ้เหี้ย
เร็ว
พี่เอกกูมา
มึงจะชนะยังไงมึงดูมันวิ่งนี้ไอ้
เบนช่วยได้
เอ
เหี้ย
อเราต้องชนะเราต้องชนะ
อย่าให้กูตาย
ก็เฮียเลย
เอาแบบไม่มีอีโก้
ไปดิมึงโดดไปดิมึงโดดไปดิมึงโดดไปดิ
เอ้ยโอ้โหไป
กูโดด
เลยไปเลยไปเลยไม้บ้านฟ้าเล่นไปแล้วใช่ป่ะ
ฮิวไอเจไอเจฮิวไอเจฮิวไอเจฮิว
เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
เออ
พี่มึงจะชูยังไง
กูแบบไม่มีอีโก้กูแบบไม่มีอีโก้เดี๋ยวกูจะจุกพวกมึงรีบปั่นละกันอีกสอง
ในกล่อง
โอ้
เครื่องเนี่ย เฮ้ยหนีหนีหนี เฮ้ยมันมานะมันมานะพวกมึงรีบปั่นไว้อีกสองเครื่องอ่ะ
ไม่ทันหวาวนึง หาเครื่องก่อน
อุ้ยเหี้ยทืบอะไรนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม้อยู่ไหนหมดวะ
พี่เอกอย่าหาพามาข้างหน้ามีไม้
พี่แถวนี้มันเล่นหมดแล้ว
ไม้อยู่ไหนหมด
แมททึบเล่นได้พี่ซ้ายมือ
ไอเจไอเจไอเจบ้านเล็กเหรอ
อะไร
อยู่ตรงไหนวะตรงนี้จะเสร็จแล้วเนี่ย
อยู่ที่ขวา
เนินกูตรงเนินกูอยู่
แทงน้ำ
อุ้ยโอ้โหทันปะเนี่ย
ตรงเนิน
เนี่ยอยู่กับเบนซ์น่ะ
เฮ้ยเฮีย speed 2แล้วกว่านรก <laughs>
มันตัวแข็งหรือเปล่า
หมดยังอันนี้
ตัวแข่งตัวแข่งตัวแข่ง
โดนไล่
คือหมดยัง
ตัวแข่ง
อันนี้คือหมดยังแมปอะ
เฮ้ยไม้แตกแล้วกูตาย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 แล้วตายยักตายยักก่อนเฮ้ยไม่โดนด้วยช็อตนี้กูได้อยู่กูได้อยู่เดี๋ยวกูได้อยู่กูได้อยู่น้องๆ
กุญแจอยู่ไหนวะ กุญแจอยู่ไหน
ให้มาบล็อกกูอยู่หน่อยบ้านใหญ่บล็อกกูหน่อยบ้านใหญ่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 ไม้แตกไปแล้วไม้แตกไปแล้วไม้แตกไปแล้ว
โอ้ไอเจ มึงยังไม่โดนแขวนเลยมึง
ไม้แตกไปแล้วไม้แตกไปแล้วแบบไม่มีอีโก้แบบไม่มีอีโก้
นี่ไง พี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
พี่แอดทึบ
แบบไม่มีอีโก้แบบไม่มี
โอ้เจมา
ให้ผมบล็อก
อีโก้แบบไม่มีอีโก้เ
ปั่นดิ
เกิน
ฮ้ยโอ้โหมันยัดไม้อะปากคนนึง
มันต้องปั่นคนนึงต้องปั่นคนนึง
ปั่นปั่นปั่น
ปากคนนึงปากคนนึงเดี๋ยวค่อยบล็อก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 พี่ยังได้อยู่พี่ยังได้อยู่
ไปพี่ ได้ผม standby รอแถวนี้นะ
โอเคโอเคพี่บล็อกเดี๋ยวให้บล็อกเลยพี่บอก
ผม standby รอให้
เฮ้ยบล็อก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 เฮ้ยบล็อกกูหน่อยเดี๋ยวกูมันเร็วมันเร็วเกินไปเฮ้ยมันเร็วเกินไปเฮ้ยกูเฮ้ยมันเร็วเกินไปโอ้โห72พี่72น้องพี่72โอ้โห
ได้พี่ โอ้พี่ก็เฮียแล้วพี่ มันไม่ทัน มันไม่ทัน
กูบอกเลย
ไม่ทันจริงว่ะไอ้เหี้ยโคตรไวเลย
มันไม่ทันพี่
ไอเจล่อไว้ก่อน
ผมวิ่งประกบพี่ยังไม่ทันเลย
โอ้โห
ไม่ได้มันอุ้มเลย
โอ้
มึงเร็วอะไรขนาดนั้นวะ
มึง body block มึง body block มึง body block body block มึง
บล็อกบล็อก บล็อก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 เจบล็อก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 โอ้โหบล็อกไม่ทัน
body block ดิเจ
ไม่ทัน
แล้ว
โอ้เอ้ย
โอ้โห
ไม่ทัน
บอกไม่ทันแล้ว
เฮียแม่งวิ่งเร็วจริงว่ะ
มันไม่กดคลิกขวาเลยนะเว้ย
โหแม่งเดินไวที่หายเลย
พวกเคี้ยนี่ก็สรรหานะเว้ยสัตว์
คือแม่งมั่นใจอ่ะคลิกซ้ายอ่ะเดินตียับยับอ่ะไอ้สัส
มันถีบเครื่อง
ริ้วเครื่อง
เฮ้ยเราปั่นมาได้4เครื่องแล้วเราต้องรอคนหนึ่งนะเว้ยถ้ารอคนหนึ่งคือเราชนะเลย
อยู่กับกู
ว่ากุญแจลงมาดี
รอดหนึ่งก็รอดหมดอ่ะ
โอ้คนจีน
ปั่นปั่นกูปั่นกู
อุ้ยไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
เบนจะตายยังเดี๋ยวลงไม่ได้
เฮ้ยรีบปั่นเร็ว
รู้เปล่าปั่น
ได้อยู่นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยังไม่ตายไม่ตาย
ไม่ไปอ่ะ
รีบปั่นมึงตายแล้วตรงเนี้ยมึงคอยดู <laughs> กูก็โดนแบบเนี้ยมันปีนข้ามมาแล้ว
ตายดิ
<laughs> แล้วมันก็เดินมาตีหลังมึงกูโดนแบบนี้เลยตีไม่ทัน
ไอเจปั่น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 ไอเบนกู
<laughs> ภาพเดียวกับกู
ก็
รอดอด
โอ้ย
เป๊ะเลย
เฮียแหละ
ให้กูรอดอดให้
เหี้ยมัน ไม่ได้อะมันเร็วเกินน่ะ
มึงภาพเดียวกับกูเป๊ะเลยไอสัตว์
ใช่
โมลีแดงปะเนี่ย
มา
โอ้แล้วผม
ไม่มี
แล้วกูปั่นบนเนินนี้คือ
ไอ้มันจะแขวนฮุกกูแขวนไม่ได้เฮ้ยไปหาดูกูมึงไอ้ก๊อฟพังเลยไอ้ก๊อฟ
ไม่มีไม้เล่นด้วย
โอ้ยเหี้ยไปทางนู้น
เหมือนมันรู้เลยเหมือนมันรู้เลย
รู้ดิรอยเหี้ยอะไร <laughs> มันจะไม่รู้ได้ไง
มาเปิด option เสริมเหรอ
กูเนียนมากนะกูเนียนมากนะ
มึงดึงได้ป่ะ
นี่ไงนั่งเหรอนั่งเหรอเนาะ
กูปั่นให้
เรียนนั่งเหรอ เรียนนั่งเหรอ
option เสริม option เสริมมาแล้วน้องตอนนี้กรอบมาแล้วนะตอน
มึงจะเรียนนั่งเหรอ
ดึงได้ป่ะวะ
แรกไม่เปิดกรอบนะตอนนี้กรอบแล้วนะ
โว้
มึง
ตอนนี้กรอบแล้ว
ย
ต่อมาแล้วมั้งน่ะ
มึงวิ่งไวเกินเหี้ย
กูดึง เบนได้ป่ะวะ
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
ดึงได้ดึงได้
ไอ้ก๊อฟระวังไม้แตกนะ
มึงช่ำหรอมึงช่ำหรอ
ไอ้ก๊อฟมึงดูนะ
<laughs> บอส เนี่ย
เฮ้ยไม่ทันว่ะ
มันคนประเทศไทย
คนจีน
ต้องปั่นแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ก๊อฟเป็นไหนคนจีน
ประเทศอะไรวะเนี่ยพี่ คนจีนเหรอ
ตายแล้วไอ้
ตาย
คนจีน
ก๊อฟตายแล้วไอ้ก๊อฟตายแล้ว
อ่ะแล้วไอ้เวร
ไอ้ก๊อฟตายแล้วเฮ้ยเราต้องรอดนะเว้ยเราต้องรอดสัก
เหี้ยเอ้ยยิบหายแล้ว
ปั่นเลยปั่นเลยเดี๋ยวยื้อให้ปั่นเลยปั่นเลยมีทางหลังอยู่เดี๋ยวยื้อให้เดี๋ยวยื้อให้ปั่นไปเท่าไหร่แล้วอะ
คนนึง
ไปไหนอ่ะมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มันเครื่องมันอยู่ที่เครื่องมันอยู่ที่เครื่องมันอยู่ที่เครื่องไอ้เบนซ์มึงแอบไว้เบนซ์มึงแอบไว้เดี๋ยวให้เจ
มันอยู่ตรงเครื่องอยู่ตรงเครื่องอยู่ตรงเครื่อง
มึงไม่
ทำเหี้ยอะไร
วิ่งรอ
ต้องหานี้
มันเห็น
มึงไม่ต้องหาเนียหรอกไอ้สัตว์
มันวิ่งคอมแมป
ไอ้มันปิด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 โปรแกรมเสริมมันปิดโปรแกรมเสริมกรอบออกแล้วตอนนี้กรอบออกมัน
เออ
มัน
เดินหามันเดินหามันเดินหานะมันเดินหาใหญ่เลยอลิสให้มันเห็นเลยอลิสให้มันเห็นเลยอลิสวิ่งบ้านฟ้าเลย
มันเห็นแล้ว
ไอ้ก๊อฟเจอลิแล้วไอ้เบนซ์เจอลิแล้วมึงต้องปัดแล้ว
โอเคโอเค ไอ้เบนซ์ซ้ำ
อยู่กูปั่นอยู่
ไอ้เจ <laughs>
โอ้ยเหี้ย้โอ้ยเหี้ย
โอ ยเฮียโอ้โห
เดี๋ยวแต่ยากก่อนถ้ามันจะเวนให้
โนตยามีไหมมีไหมเอ้
ตรงแม็ก
ก็ตีกันมันจะเป็น
ยพับเลยพับเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอบอกว่าไม่ต้อง
แม็กที่ขวาล่างยังมี ยังมีไม้อยู่
มาได้ยังไงเจ
รอพี่บอกว่าไม่ต้องรอเออไม่โดนไม่โดน
มึงไม่ทันมาตอบ
โอ้โห บอกว่าไม่ต้องรอมันไม่อุ้มไอ้
มีลุกปะ
มี
มันไอ้เบนซ์เอาให้เสร็จเลยเบนซ์เอา
โอ้มันอุ้มไว้
เหี้ยแม่งผมคิดว่ามันทัน
ให้เสร็จเลย
เสร็จแล้วยังไงไอ้สัส
เอาเสร็จไปเลยเบน
เออเสร็จไปเลยเสร็จไปเลยเราต้องชนะ
เออเสร็จเลยเสร็จเลย
แล้วมึงเข้าไปใกล้ไปรอช่วยไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดเข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่
เปิด มันเปิดกรอบแล้ว
ตอนนี้มันยังไม่เปิดมันยังไม่
มึงคิดว่า
พี่
เปิดตอนแรก
มันจะไม่เห็นเหรอไอ้สัตว์
มันยังไม่เปิดตอนแรกมันยังไม่เปิด
กูคิดว่าทันเว้ยแม่งไม่ทันไอ้สัตว์วนรอบนึงยังไม่ทันเลยอ่ะ
มันไปไหนแล้ววะ
ไปหาเบนซ์เลยแบบเน้นๆเลยมันต้องไปหาเบนซ์เน้นๆเลยเน้นๆ
เฮ้ย
ไอ้เบนซ์กูดิ้นเลยนะทางนั้นอ่ะ
ดิ้นเลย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 
เผื่อแบบออกหลุม ดิ้น
อะไร
ดิ้นเลย
ปล่อยเลย
มีโก้อะไรมีโก้
ดิ้นเลยดิ้นเลย โอ้ยเฮีย
สัตว์ไม่ต้องใช้แค่
ใครจะไปจู้
หลุมอยู่ไหน
หน้ากาก
มันวันน่ะ
อ่ะไอ้เหี้ย
รอเหรอยืนรอเหรอ
โอ้โห มันตีไก่ขึ้นได้ป่าวะ
ยืนรอเหรอน้องยืน
รู้
ยืมแต้มไปเถอะ
รอเหรอครับยืนรอเหรอครับ
มีหลุมปะวะ
หลุมอยู่ไหนไม่รู้อ่ะแล้วเนี่ย
มึงกดขี้ขวาอีกทีดิ
ไอ้ก๊อฟอะแม่งมั่วถ้าไอ้ก๊อฟมันบอกกูตอนแรกว่าถ้าอันนี้ไม้แตกนะกูเล่นกับมันได้เลยนะเว้ยมึงไม่น่าโกหกกูเลย
ไปแล้ว
แหมจะเล่นกับมันถูกไอ้สัตว์
เหี้ยแม่งเร็วจัด
โถกูไหวกูไหว กูไหว
สุดท้ายพอเราปั่นครบมันจะเปิดอีกฟังก์ชันหนึ่งนะกูรู้
กด
<laughs>
เฮ้ยมึงว่ามันจะเปิดฟังก์ชันใหม่ปะมึงมันทำอะไรอะ
ไอ้มึงลองคลิกขวาเสร็จปุ๊บมึงลุกเลยนะเว้ย
ไหน
มันจะปล่อยให้มึงแห้งตายวะ
หลุมอยู่ไหนมึงรู้ว่าหลุมอยู่ไหนมีใครเห็นหลุมปะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น
ไม่รู้ไม่เห็นเลยอ่ะบนเนินหรือเปล่าเบนซ์เดาๆนะบนเนินอ่ะ
ตัวที่เหลืองไม่มีนะ
ที่ไหนได้มันล้อรถถัง
ไอเบสมึงคิดว่ามัน
เนิน
ไอ้
มองไม่เห็นหลุมเหรอ
เบนเอาไอ้เบนเอาเลยไอ้เบนมาเลยหาหลุมเร็ว
เบนเบน ไอสัตว์ แล้วดิ เหี้ยเอ้ยเสียงลมไม่มีเลย
เอาเลย
ไม่มี
เบนน้องรัก
ลุ้นบ้านเล็กแล้วไอสัตว์ ลุ้นบ้านเล็กแล้วเหี้ยมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มีน่ะ
หลุมอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไม่โดน
มันจะง้างไกลๆเว้ยไอเนี่ยมันคิดว่ามันวิ่งเร็วเหรอ
ตอนนี้ไม่พับไม้พับได้ไม้พับได้ไม้
โอ้ยสวยเบน มันไม่หลอกหรอกมันไม่หลอก
มันไม่หลอกอะไรเลยมันไม่หลอกอะไรเลยมันเอาจริงเลย
เฮ้ยมันไปหาท่อมันไปหาท่อไอ้เบนมันเปิดฟังก์ชันเสริมมันเปิดฟังก์ชันเสริมแล้วไอ้เบนหาท่อ
เฮ้ยมันไม่มีหลุมเหรอวะเปิดฟังก์ชันเปิดฟังก์ชัน หาท่อ เปิดประตูเปิด
ไป
เร็ว
ประตูสู้วะเปิดประตูเปิดประตูสู้มาดิ
ไหนวะ
โอ้
มึงคิดว่ามันไม่รู้เหรอว่า
ไอ้เหี้ยมัน ใจ
ไอ้
หลุมอยู่
ฟังก์ชัน
เหี้ยมันเปิดฟังก์ชันเสริมไอ้เหี้ยโอ้
ไอ้คุย
ไอ้เหี้ยวิ่งไปแบบดิ่งๆแบบแม่นยำเลยนะ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้สัส
มันเปิดฟังก์ชันเสริมว่ะเหี้ย
เหี้ย
เนี่ยมันมาแล้ว
มันวิ่งไปหลุมแบบเน้นๆเลยอ่ะเมื่อกี้
ไม้ข้างหน้ามึงยังไม่ได้ทืบเบนไม้ตรงเนี้ยไม้ตรงรอบหินน่ะไอ้ก๊อฟมันเล่นไว้มันยังไม่ได้ทืบ
มันเดินวนอย่างเดียวเว้ยมันไม่โดดหรอกไอ้สัส
เออ เฮ้ยโดดแล้วเปิดไม่ได้ว่ะ
เออ
นี่ไงตรงนี้ยัง
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย แล้วมันก็จะเดินอ้อมมาตีมึง
มึงไม้ไม่ถีบนะ
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
มันถีบไปเลย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเกือบ
เฮ้ย เอ้ยสัตว์ เอาดิ เออเอาดิ
มันเห็นเป็นกรอบๆไปเบน
เฮ้ยเดิน เดินตามเดินนะ หน้าไม่
มันเห็นเป็นกรอบ
สว่างไม่มีผลเลยเฮีย
เหี้ย
เฮีย
แม่งเดินตามแบบแม่นๆเลยอ่ะ
ทุกคนส่องไฟฉายใส่มันนะเว้ยมันเห็นเป็นกรอบว่าไอ้เบนซ์ไปไหนมันเดินมาถูกเห็นเปล่า
เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
สุดจริง
เหลี่ยมจัดเหลี่ยมจัด
ตอนมันไล่กูมันวิ่งไวชิบหายเลยกูก็เลยบอกว่ามันโปรไอ้สัตว์
ไม่มันกดคลิกขวาคือมันไปเจอมึงอ่ะมันไม่ได้กดคลิกขวาเลยเบนซ์นอกนั้นที่โดนคือมันตีคลิกขวาหมดเลย
อ๋อ ไอ้ ยังไม่คนเด็กเหี้ยเลยนะเว้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยมันจะปล่อยมันจะปล่อยไอ้เพนมันจะปล่อย
ปล่อยก็เหี้ยแล้ว
เบนซ์อย่าเบนซ์อย่าดิ้นดิเบนซ์อย่าดิ้นดิ
ปล่อยมันไม่มีท่อหรอกไอ้สัตว์
ไอ้เบนซ์อย่าดิ้นดิอย่าดิ้นอย่าไปเล่นกับมัน ไอ้เบนซ์ส่งให้ปอนไม้ไก่เลยเบนซ์
กูว่าคนไทยปลอมเป็นจีนหรือเปล่าไอ้เวร
ไม่
เย
คิดไม่อย่างเหี้ยกูจะบอกให้นะเว้ยแล้วคือมึงรู้ป่ะมันเอาการตันไม้แตกมาแต่ว่าที่กูจูได้นะเพราะอะไรรู้ป่ะไม่กลัวไม้
้ ใช่อ่ะ
โอ้ของกูไม่มีคำว่ากลัวเลยไอ้สัตว์ กลัวไม่ที่ไหนล่ะมันยัดทุกดอกเลย
ยัดเลยเหรอ่ะ
เอาคำด่าภาษาจีนมาดิ
คนจีน
กูพิมพ์ในกูเกิลว่าควยภาษาจีน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
report ยังไงวะอ๋อนี่ไง
เฮ้ย ในนี้มันต้องกดเลือก
เดี๋ยวส่ง ให้เดี๋ยวส่งเอง
ในนี้มันต้องเลือกอันไหนไว้เบนซ์ในช่อง
ไอ้สัตว์เอ้ยก๊อปปี้มาไม่ได้
เอาตีมดูอยู่ป่ะ
รายงาน ในช่องรายงานอะ
อันที่สามป่ะอันที่สามการเอาเปรียบอ่ะ
การเอาเปรียบ
เออ
hack speed
speed hack
จะไม่สรรหานะเว้ยไอสัตว์
นี่หรอ
speed เขียนไงวะ S อะไรวะ
อย่างเหี้ยเลย
S อะไรวะ SP
ED แล้วก็แฮก
ไปไอสัตว์
คนจีนเหรอวะ
เอ้ยต้อง cheater นี่หว่า